คนป่าเฮา
น่าจะยื้อไป
เออปืนลมให้กู
ทำเคยยาวอะ
แม่งปืนลมทำเหี้ย กูปาการ์ดอยู่แล้วมึงยังมึงยังมึงมึงยังให้กูเล่นปืนลมอีกเหรอ จริง นกใหม่ละอืมบาบาเลียน ไหวปะสองคน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว สองคนเอาไว้
การ์ดไม่ถึงโอ้ยสแปมทัน สแปมไฟบอล บูนิดเดียวไอ้ที่ไม่มี การ์ดกู cooldown ต้องไปคิดปาได้นะกูว่ากูได้แล้วไม่เกี่ยวแล้ว เออกูเหนื่อย <laughs> ขอพูดคำนี้เลยกูเหนื่อย
กูไม่ได้ดับเลยแก
แม่งไม่รู้สึกแบบเลย
แตกหนึ่ง เข้าตูด
ปาได้ไหมปากูมึงปาดิว่า
แตกสอง
โอ้โห ใครใช่ไหมวะไอ้เออ
แตกสาม หนีละกูหนีหนีก่อน
สวยสวยสวยได้ไปคืนแล้ว ได้ไปคืนได้ไปคืน นี่สัตว์มึงว่าจะเสียดายเพชรละอีที่ ไม่ได้กดโยนไว้ มันมีว่าสักหนึ่งเม็ดป่ะ
มี
ขอได้เดี๋ยวทำ obsidian โอเคโอเคอยู่ไหนวะ
เอาไปโยนละโยนละ เรียบร้อยเพื่อนเก็บละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร obsidian กันนะแต่ไม่ต้องละเดี๋ยวค่อยทำเอง ว่าไม่ขึ้นดัก
การนะนะ
อีกนิดนึงก็จะขึ้นสองการ์ดแต่ว่านั่นแหละนะ โอ้ยมึงขยัน spam fireball เกินไอ้หนู กูยอม กูยอมก็ได้ถ้าพวกมึงจะใช้ ping กันสุดยอดที่แบบว่าเซิร์ฟสิงคโปร์สามารถทำได้กูยอม กูรู้สึกกูไม่เข้าใจโมเมนตัมของเกมที่นี่เลย เออกูชนะไงดีวะเนี่ย ไม่ดีวะต้องใช้คำว่ากูจะเกิดยังไงดีวะเนี่ย
ถ้าเพื่อนยังโง่อยู่อย่างเงี้ย
Oh no!
ยาก เพื่อนมันไม่เอาเพชรมันไม่เหี้ยอะไรเลย
กูเห็นคนชอบทิ้งเพชรตรงแถวบ้านอะใช่วะ
เพื่อนนั่นแหละ
อ๋อ ครับไอ้สัตว์ดีที่กูกันก่อน
กันนะ
กันละกันละ เอาทีเดียวแล้วเอาทีเดียวแล้วโอเคโอเค ต่อไปละ แล้วก็ อ่ะเจนสามเลยเพราะว่าบ้านเรามัน ไม่ได้กูไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว ต้องคอยดูแลบ้านแทนไอ้พวกโง่ที่นี้
เกินเกินไอ้หนมมึงจะ spam fireball อย่างเดียวเลยเหรอถามจริง เฮ้ยมิกกี้เมาส์มาไงวะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมด กูเห็นแล้วกูรู้สึกกูคิดว่ะ
ไม่ดีอะไรวะ
เกาะไอ้เหี้ย
ก่อเพื่อนนะ
แม่ง ไม่เกาะกูเลยแหละไอ้เหี้ยเกาะกากาเนี่ย
ไม่ได้เจ๋เอาไปเนี่ย
ว่ากูไม่กูไม่ได้หมายถึงเกาะเกาะเกาะเหล็กเกาะเพชรนะแต่กูหมายถึงไอ้เนี่ย texture ของเกาะกูเกลียดอ่ะ
อ๋อ อินฟอร์ชิล
เฮ้ยบ้านกูแน่แน่บ้านกูแน่แน่เลย
มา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 
ว่าละอันตอนเนี้ย
<laughs> เจอออกสีเดียว
เงิบเงิบ
<laughs> เฮ้ยตรงกลางอ่ะ นี่ขนาดกูคลองตรงกลางนะเพื่อนกูยังไม่คิดจะออกมาเลย
เอาจริงดิ
กูเดินเนี่ยจนจนมึงเดินออกมากูก็ยังไม่เห็นเพื่อนกูเดินออกมาเลย
โอ้ คือกูอะอยู่บ้านเพราะกูอะจะอยากจะกันเตียงเฮ้ยเชี่ยโอ้โอ้โอ้มีรูด้วย เพราะมันขุดได้เป็นรูหนึ่งนะ
ไอเตียว อุ้ยไรเตียวไรเตียวหนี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  เพื่อนไรเตียวไอ้ควาย
ตามเนี่ย
<laughs> โอ้ควายบรลม โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ลูกลูกช่าง spam fireball ไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นเยอะไอ้เหี้ยแม่งรัวๆเลย
เพื่อนกูโคตรควายเหี้ยเห็นอยู่ว่าไรเตียว
เฮ้ยมัน spam fireball อีกแล้วไอ้โรคจิตนี่
ไอ้มิกกี้เมาส์มันบ้านสีเหี้ยอะไรวะ
มิกกี้เมาส์เหรอน่าจะสีสีสีชมพูว่าจะไม่ผิด
อืมงั้นกูไปเอาบ้านส้มก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย
แล้วแต่เพราะมันมีคนอยู่อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว
ช่างมัน ต้องขา อืมมาเดี๋ยววะ มาไอ้หนุ่มเจอกูมาพวกมึงอ่ะ มาหลบหลังหลบหลังเลยหลบหลัง defender เลยกูให้เลยสามตัว
<laughs>
หลบหลัง defender เลยกูให้เลยสามตัว อืมเขี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรพูดได้อยู่
มา มึงยกโล่เหรอไอ้สัตว์มึงเจอกูบ้านมึงนี่มา มา สอยมึงหมดตี้เลยไอ้สัตว์มา
<laughs>
defender ก็ defender มาสัตว์ <laughs> มาเลย มาเลยหนีไปเลยหนีไปเลย เอาเลย เอาเลยก่อนให้มึงเก็บของเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยกูอยู่มุมบ้านมึงอะ
เป็นไงอิ่มอิ่มสำราญมึงยัง
ยี่สิบเมตรอะ
ก็เหี้ยเลย
กูขุดบ้านมันด้วยแต่ขุดได้ทีละนิดอะ
คือจะที่ทำไมวะ
มันไอ้เหี้ยมันตายเกิดตายเกิดอยู่เนี่ย กู
มึงจะเป็น
เอ้ยไม่นะกูตาย โอ้
ว่าไงนะ
กูโดนตีตก ไม่รู้โดนสาเหตุอะไรจัดเลย
อ่ะเอ็นเลยไหมหรือว่าไงเดี๋ยวมันก็คงน่าจะทำของมาตีเราอยู่แล้ว
เออต้องเอ็นแล้วต้องเอ็น
เฮ้ยมันก่อยมาแล้วมึงดูดิ
ใครไปแจกวะ
กูอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำได้ไงวะ
ไม่ต้องมีคนแจกอะไรไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
กูเหรอ
ไม่รู้ใครตายอ่ะ
จอกู กูตายนะแต่ว่ากูโดนเอาไปแค่สิบไปเอง
โอ๊ยไม่ได้แล้วมีสายฟ้าตัด เคของกลาง
กูอยู่กลางกูอยู่กลาง
กูมาละ
อุ้ยมันมีสายไฟจริงด้วยยังไม่คิดเลย หนึ่งตัว
กูถอยก่อนนะ
ก็ไม่ทันว่ะโดนโดนโดนหิน ไม่รู้ว่าสายฟ้านี่ตัวอะไรด้วยนะ
น่าจะขอน
ประเมินช้าแล้ววะนะ
ไอเตียว
โอ้ย
ติดคีว่ะเฮียยากละ
เพื่อนกูยังเดินเล่นอยู่เลย
โอ้มึงทำเฮียอะไรอยู่โอ้เขาบวกกันโอ้ โอ้ยไปเล่นมาริโอไปสาดเอ้ยมาเล่นเฮียอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
ปัญญาช่างขลายิงนะ